VR Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬาเสื้อรุ่นเสื้อทีมเสื้อหน่วยงานต่างๆแบรนด์จุกโรโทร 0816646143 ย้ำ 0816646143
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับอ้วนพรางทะเลบูรพานะครับผมวันนี้เราจะพามาชม ปั้มน้ำมันติดแอร์นะผมที่แยก เขาเรียกปั๊มอะไรปั๊มโคนมนะปั๊มพีทีหรือเปล่า เป็นปั๊มโคนมนะอยู่ตรงแถวแถววังน้ำเย็นนะครับ อยู่ตรงวงเวียนพอดี ปั๊มแรกเลย นี่ครับปั๊มโคนม เดี๋ยวเราจะพาไปชม ห้องน้ำติดแอร์หนุนในปั๊มนี้ เป็นปั๊มเดียวที่ติดแอร์ ในโซนตะวันออกนะครับ มีทีวีให้ดูด้วย ก็มีศูนย์อาหารนะครับเป็นของธกส.เนาะ เดี๋ยวเราพาไปชม บรรยากาศด้านในแล้วกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับห้องน้ำติดแอร์ต้อง ก่อนเข้าใน เราต้อง ใส่ตังค์หรือเปล่า หยอดเหรียญได้มั้ย เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะครับ เขาจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนครับหน้าห้องน้ำ ทำไมเงียบ เปลี่ยนรองเท้าก่อน นี่ห้องน้ำ นี่ บรรยากาศห้องน้ำติดแอร์นะครับ ก็จะมีทีวีนะครับ ก็จะมีแอร์ด้วย นี่ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำสะอาดนะก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาทำความสะอาดทั้งวันนะครับ บรรยากาศภายในห้องน้ำติดแอร์นะครับ เราเข้าเสร็จแล้วก็เก็บรองเท้าเขาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่เปลี่ยนรองเท้าเขากลับบ้านนะทุกคน นี่บรรยากาศโดยรอบ ในปั๊มนี้ก็จะมี สเต็กมีกาแฟสดนะครับ ภายในบรรยากาศ ปั๊มโคนมเนาะผมเรียกปั๊มโคนมนะแถวนี้ อยู่แถวแถว วังน้ำเย็นนะครับอยู่ เลยบริเวณ จะเป็นแยกวงเวียนนะทุกคนที่จะมีฐานพรานอยู่ ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็มีศูนย์อาหารใหญ่อยู่ครับ ผ่านมาแล้วครับสำหรับ บรรยากาศภายในห้องน้ำติดแอร์นะครับบริเวณ เขาเรียกแยกโคนมนะตรงนี้ เป็นปั๊มที่เขาปกติเขาจะเปิดทีวีเลยนะ เขาจะเปิดทีวีทั้งวันอะ แล้วก็เปิดแอร์ทั้งวันนะครับ ภายในก็ห้องน้ำสะอาดเย็นสบายด้วยเขาเปิดแอร์ ใครจะบริจาค 10 บาทในตู้เห็นเขามีตู้หยอดเมื่อกี้ แต่ว่าปั๊มเข้าฟรีนะทุกคน ที่นี่ก็มีเสร็จสับ พวกศูนย์อาหาร ใครอยากกินสเต็ก ก็มีนะครับ ก็มี เป็นของธนาคาร ธกส.นะครับ มี บรรยากาศนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยหนุ่มถ้าใครผ่านมาแถวนี้ ก็ลอง มาเข้าดูว่าแอร์เย็นจริงหรือเปล่านะครับ กับห้องน้ำติดแอร์ของปั๊มโคนมนะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมเดี๋ยวเจอใหม่ใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ